ฮั่นจียอนหลุดปากออกสื่อเตรียมวิวาห์ฟ้าแลบแล้วล่ะค่ะ ถือเป็นคู่รักที่คบกันมาอย่างยาวนาน นับวันยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคู่ของซอจียอนกับฮั่นอิสริยะ ซึ่งหลายคนเชียร์และลุ้นกันว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีค่ะ ล่าสุดจียอนได้ออกมาเปิดใจอยากแต่งแล้วคุยกันไว้บ้าง แต่มันไม่ง่ายเพราะเกาหลีกับไทยไม่อยากให้ใครน้อยใจ พี่ฮั่นจะขอก็ไม่รู้อะไรเมื่อไหร่จะมั่นใจแล้วเขาก็มั่นใจมั้งเขาก็พูดอยู่บ้างใช่ไหม ในตอนเด็กๆฝันอยากแต่งงานแบบอลังการ แต่ในตอนนี้ไม่อยากค่ะสิ้นเปลือง เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า จัดเล็กๆอบอุ่น อยากแต่งตอนไหน งั้นพรุ่งนี้ไปเลยทันไหมล่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้นั้นสาวจียอนยังเคยออกมาเปิดใจ ประเด็นเรื่องแม่ไฟเขียวท้องก่อนแต่งนั้นก็คือคนคิดไปไกลมากๆ ว่าเราท้องก่อนแต่งได้เลย แต่จริงๆคือแม่เขาแซวเฉยๆนั่นเองค่ะ